อำเภอแม่สอดประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อถอดบทเรียนหลังเทศกาลสงกรานต์ค่ะ
ที่ห้องประชุมชั้นสองที่ว่าการอำเภอแม่สอด นายสัญญาเพชรเศรษฐ์ปลัดอาวุโสอำเภอแม่สอด เป็นประธานการประชุม คณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และคณะทำงานบูรณาการการจัดตั้งด่านตรวจจุดบริการช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อำเภอแม่สอด โดยมีคณะกรรมการศูนย์เข้าร่วมการประชุมโดยในที่ประชุมได้มีการถอดบทเรียน หลังจากการปฏิบัติงานช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยนำข้อมูลมาวิเคราะห์เพื่อหาสาเหตุปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงาน และกำหนดแนวทางมาตรการแก้ไขปัญหาให้สอดคล้องกับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในพื้นที่ เน้นการลดปัจจัยเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุทางถนนและลดการเสียชีวิต ทั้งด้านพฤติกรรมการขับขี่เช่น การขับขี่รถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดการดื่มแล้วขับ การไม่สวมหมวกนิรภัย เพื่อนำเสนอปัญหาและแนวทางแก้ไขปัญหา ในระดับอำเภอให้จังหวัดทราบ จากสถานการณ์ทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อำเภอแม่สอดมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น สิบสาม ครั้ง มีผู้บาดเจ็บ สิบสี่ คน ไม่มีผู้เสียชีวิต